บุคคลท่ามือเปล่า ท่าวิ่ง ความมุ่งหมาย เพื่อให้ปฏิบัติได้ถูกต้องตามแบบฝึกและเป็นระเบียบแบบแผนเดียวกัน ประโยชน์ หนึ่ง ใช้ในการเคลื่อนที่ในรูปแถว ในโอกาสที่ต้องการเพิ่มความรวดเร็วในการเคลื่อนที่ สอง เพื่อใช้เป็นการออกกำลังกาย คำบอกเป็นคำบอกแบบผสม ใช้คำบอกวิ่ง หน้า วิ่ง การปฏิบัติเมื่อได้ยินคำบอก วิ่ง หน้า วิ่ง ให้ผู้ปฏิบัติเตะเท้าซ้ายไปข้างหน้า จนขาซ้ายตึง แล้วตบเท้าซ้ายลงบนพื้น เต็มฝ่าเท้าอย่างแข็งแรง พร้อมกันนั้น ให้ยกมือทั้งสองข้าง ขึ้นมาเสมอหน้าอก กำมือหลวม และมือห่างจากหน้าอกประมาณหนึ่งฝ่ามือ หันด้านฝ่ามือเข้าหาลำตัว จากนั้นให้ย่อเข่าซ้ายลงเล็กน้อย ใช้เท้าซ้ายถีบตัว ให้ลำตัวพุ่งไปข้างหน้า จากนั้นให้ก้าวเท้าขวาออกวิ่งตามลำดับการวิ่ง แล้วให้วิ่งสลับเท้าไปจนกว่าจะหยุด ในขณะที่วิ่งให้รักษาลักษณะท่าทางของการวิ่ง โดยลำตัวตั้งตรง ศีรษะตรง สายตามองตรงไปด้านหน้า ขาหลังงอเล็กน้อย โดยเป็นไปตามธรรมชาติ
วิ่งอ้าวิ่ง
บุคคลท่ามือเปล่า ท่าเปลี่ยนจากการเดินเป็นการวิ่ง ความมุ่งหมายเพื่อให้ปฏิบัติได้ถูกต้องตามแบบฝึก และเป็นระเบียบแบบแผนเดียวกัน ประโยชน์ใช้ในการเคลื่อนที่ในรูปแถว ในโอกาสที่ต้องการเพิ่มความรวดเร็วในขณะเคลื่อนที่ ใช้เพื่อเป็นการออกกำลังกาย คำบอกเป็นคำบอกแบบผสม ใช้คำบอก วิ่ง หน้า วิ่งการปฏิบัติท่าวิ่งจากการเดิน แบ่งการปฏิบัติออกเป็นสองจังหวะ ดังนี้ จังหวะที่หนึ่ง เมื่อได้ยินคำบอก วิ่งหน้าวิ่งจังหวะ ในขณะที่เท้าซ้ายตกถึงพื้น ให้ก้าวเท้าขวาต่อไป ตามจังหวะการเดิน เมื่อได้ยินคำบอก หนึ่ง ในขณะที่เท้าซ้ายตกถึงพื้นอีกครั้ง ให้ก้าวเท้าขวาไปด้านหน้าหนึ่งก้าว พร้อมกับยั้งตัวหยุดเดิน มือและแขนทั้งสองข้าง คงอยู่ในลักษณะของท่าเดินน้ำหนักตัวอยู่บนเท้าขวา ส้นเท้าซ้ายเปิด ลำตัวตั้งตรง สายตามองตรงไปข้างหน้า จังหวะที่สอง เมื่อได้ยินคำบอก วิ่งหน้าวิ่งจังหวะ สอง ให้ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้า ในลักษณะการเตะเท้า จนขาเหยียดตรึง แล้วตบเท้าลงกับพื้น เต็มฝ่าเท้า พร้อมกับยกมือทั้งสองข้าง ขึ้นมาเสมอราวนม มือคว่ำกำหลวม หันฝ่ามือเข้าหาลำตัว ใช้เท้าซ้าย สปริงตัวออกวิ่งไปข้างหน้า ส่วนต่างๆของร่างกายอยู่ในลักษณะท่าวิ่ง หมายเหตุ ท่านี้ถ้าเป็นการปิดจังหวะ แขนและมือทั้งสองจะอยู่ในลักษณะการเดิน คือมือซ้ายอยู่หน้าหัวเข็มขัด มือขวาอยู่ด้านหลัง แขนขวาเหยียดตรึง ในกรณีการเปิดจังหวะในจังหวะที่หนึ่งเมื่อตบเท้าขวาถึงพื้น ให้ฟันมือทั้งสองข้างไปด้านหลังทั้งหมด ในจังหวะที่สองเมื่อตบเท้าให้ยกมือทั้งสองขึ้นมาอยู่บริเวณหน้าอกในลักษณะท่าวิ่ง
วิ่งวิ่งจังหวะตั้ง จังหวะตั้ง วิ่งหน้าวิ่ง
บุคคลท่ามือเปล่า ท่าเปลี่ยนจากการวิ่งเป็นการเดิน ความมุ่งหมาย เพื่อให้ปฏิบัติได้ถูกต้องตามแบบฝึก และเป็นระเบียบแบบแผนเดียวกัน ประโยชน์ใช้ในโอกาสที่ต้องการลดความเร็วในขณะเคลื่อนที่จากการวิ่งเป็นการเดิน คำบอกเป็นคำบอกแบบแบ่งใช้คำบอกเดินทำการปฏิบัติท่าวิ่งเปลี่ยนเป็นเดิน แบ่งการปฏิบัติออกเป็นสี่จังหวะ ดังนี้ จังหวะที่หนึ่งเมื่อได้ยินคำบอก เดินทำจังหวะ ในขณะที่เท้าซ้ายตกถึงพื้น ให้วิ่งต่อไปและเมื่อได้ยินคำบอกหนึ่งในขณะที่เท้าซ้ายตกถึงพื้นอีกครั้ง ให้ก้าวเท้าขวาต่อไปข้างหน้าอีกหนึ่งก้าวพร้อมกับยั้งตัวหยุดวิ่ง ส่วนต่างๆของร่างกายอยู่ในลักษณะท่าวิ่ง จังหวะที่สองเมื่อได้ยินคำบอก เดินทำจังหวะ สอง ก้าวเท้าซ้ายวิ่งต่อไปอีกหนึ่งก้าวพร้อมกับยั้งตัวไว้ ส่วนต่างๆของร่างกายอยู่ในลักษณะท่าวิ่ง จังหวะที่สามเมื่อได้ยินคำบอก เดินทำจังหวะ สาม ให้ก้าวเท้าขวาวิ่งต่อไปข้างหน้าอีกหนึ่งก้าว พร้อมกับยั้งตัวไว้ ส่วนต่างๆของร่างกายอยู่ในลักษณะท่าวิ่ง จังหวะที่สี่เมื่อได้ยินคำบอก เดินทำจังหวะสี่เตะเท้าซ้ายไปข้างหน้า จนขาเหยียดตรึง ฟันมือซ้ายไปข้างหลัง จนแขนตรึง ยกมือขวาขึ้นมาอยู่หน้าหัวเข็มขัด ลำตัวตั้งตรง หลังจากนั้นตบเท้าซ้ายลงกับพื้นอย่างแข็งแรง พร้อมกับฟันมือขวาไปข้างหลังจนแขนตรึง แล้วเดินต่อไปด้วยท่าเดินตามปกติหรือท่าเดินสวนสนามก็ได้
เดินทำจังหวะตึง จังหวะตึง จังหวะอ้ำ จังหวะเอ๊ะ เดิน อ้ำ